กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกคนและทุกท่านกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับโอเคนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับทุกคนก็หนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปเนาะเพื่อนๆทุกคนโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเราได้ ไอ ดี นี้มาอย่างไงนะครับไปก็โอเคนะครับเพื่อนๆคนก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะไปทำอะไรนะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมารับโค้ดก่อนเลยนะครับก็ย้ำเสมอเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนให้เพื่อนๆดูจากที่ด้านบนสุดนะครับจะเป็นอ่าไม่ใช่จะเป็นดิมันจะมองง่ายกว่าด้านล่างนะครับทุกคนถ้ามองตรงที่รูปกระดิ่งนะครับมันก็จะวิ่งไวนะครับแต่ถ้ามองจากบนมันก็จะช้าๆนะก็เพื่อนๆได้เห็นกันชัดนะครับก็รหัสโค้ดวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ D แล้วก็สองสามแล้วก็ E นะครับทุกคนก็ให้เพื่อนๆทุกคนทำการคัดลอกในส่วนของตรงนี้ไปนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทุกคนเข้าไปที่ว่าเติมโค้ดนะครับแล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับแล้วก็ทางนั้นกดยืนยันนะครับทุกคนก็มาดูซิว่าจะยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับทุกคนมา โอเคนะครับทุกคนก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับใครได้มากน้อยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคมาดูหน่อยนะครับว่าวันนี้จะได้กันเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆวันนี้ได้มาหนึ่งร้อยฟรีดีนะครับซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ยังไงนะครับอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคมาดูสิว่า flash sale มีอะไรน่าสนใจมากนะครับก็มีสมัครเล่นอัพเวลเจ็ดตึงเน้นชายนะครับแล้วก็เน้นหญิงแล้วก็เฮ้ยมีกล่องเทพโคตรอัพด้วยเว้ยเขาเรียกว่าอะไรกล่องเทพอัพเจ็ดแปดอ๋อ ก็นี่นะเพื่อนมีด้วยนะครับก็รอบนี้แล้วก็เท่านี้เพื่อนมีทั้ง อัพเจ็ดเก่านะครับแล้วก็อัพเจ็ดใหม่นะครับที่เจ็ดเก่าที่จะได้ สามถึงสี่ กระบอกแล้วก็เจ็ดใหม่ได้ ห้าถึงแปด กระบอกนะดูสิ เท่าไหร่อ่ะเจ็ดเก้าพออันใหม่อ่ะเท่าไหร่ขอดูหน่อย อันใหม่ ร้อยเก้าไม่พอว่ะเพื่อนๆอือหือ ใจนึงก็อยากรีวิวเนี่ยเพื่อนๆ โอเคสักครู่นะเพื่อนขอแค่เติมงบเพิ่มก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้อยากรีวิววันนี้สักครู่นะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเติมงบเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะครับทุกคนก็ได้ทำการเติมงบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนดูนี่นะครับก็โดนหักโดนอะไรไปนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับจัดไปในส่วนของอัพ เจ็ดแปดนะครับห้าถึงแปดกระบอกนะครับในส่วนของวันนี้เนาะจะไปรีวิวให้เพื่อนดูด้วยนะว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่กระบอกนะครับทุกคนโอเคไม่รีรอแล้วขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับจะเลย โอเคนะครับทุกคนก็ได้ ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงจะเอาไปรีวิวให้ดูด้วยแล้วกันเนาะว่าจะได้ทั้งหมดกี่กระบอกนะครับโอเคไป
A few moments later.
ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับทุกคนและนี่นะครับก็คือ ไอ ดี กล่องโคตรเทพนะครับเออเจ็ดแปดใช่ไหม <laughs> กล่องโคตรเทพเจ็ดแปดนะครับ <laughs> ชื่อมันก็แปลกๆ <laughs> โอเคนะครับก็นี่นะเป็นกล่องปืนอัพใหม่นะครับเพื่อนๆคนก็มีปืนอัพทั้งหมดห้าถึงแปดกระบอกนะครับเพื่อนๆคนซึ่งเราได้มาทั้งหมดเพื่อนๆดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โคตรคุ้มนะเพื่อนตอนนี้จัดได้รีบจัดนะครับถือว่าตอนนี้ยังคุ้มอยู่นะแต่หลังๆถ้าเกิดหลังๆผมไม่รู้นะจะได้ถึงแปดกระบอกหรือเปล่านะทุกคนก็ตอนนี้ยังได้อยู่นะครับได้ถึงแปดกระบอกเลยนะครับก็มาเดี๋ยวจะรีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็หลักๆก็คือน่าจะเป็นปืนอัพแล้วกันเนาะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับทุกคนก็กระบอกแรกนะเป็น เอ เค มังกืออัพเลเวลเจ็ดนะครับเพื่อนๆทุกคนนี่นะครับ <laughs> เอาจริงแค่ เอ เค ผมว่ามันก็คุ้มแล้วนะเพื่อนๆ และกระบอกที่สองครับเป็นปืนดึกดำบรรพ์นะครับนั่นก็คือ เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับนานๆทีได้เจอนะครับเพื่อนๆทุกคน และกระบอกที่สามนั่นก็คือ เอ็ก เอ็ม แปด อัพ เจ็ดนะครับเพื่อนๆทุกคน เด้ และกระบอกที่สี่นะครับเป็นไอดุกอัพเลเวลเจ็ดนะครับเพื่อนๆทุกคน กี่กระบอกนะสี่กระบอกใช่ไหมเพื่อน <laughs> และกระบอกที่ห้านะครับเป็นซองยาวแมงป่องอัพแปดนะครับเพื่อนๆอันนี้อัพแปดนะเพื่อนไม่ใช่อัพเจ็ดนะครับย้ำว่าอัพแปดนะครับเพื่อนๆทุกคนเออนานๆทีปืนแปดมาให้เห็นนะเพื่อน <laughs> น้อยครั้งมากนะที่จะมาเห็นนะครับ กี่กระบอกแล้วอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและกระบอกที่หกนั่นก็คือ ยู เอ็ม พี อัพเลเวลเจ็ดนะครับ เพื่อนๆทุกคน <laughs> ปืนนี้ก็นานๆทีมาเห็นเหมือนกันนะเพื่อน ยู เอ็ม พี นะครับไม่ได้มาให้เห็นบ่อยๆสักเท่าไหร่นะครับนานๆทีเลยจะมาเห็นนะครับและกระบอกที่เจ็ดนั่นก็คือ Wood Dagger Up Level เจ็ดนะครับเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับใครที่ชอบสาย Wood ไม่ควรพลาดนะครับเพื่อนๆทุกคนและกระบอกที่แปดนั่นก็เป็น พี เก้าสิบ Up Level เจ็ดนะครับหรือว่าปืนอัพใหม่ที่รองจาก เอ็ม หกสิบ นะครับเพื่อนๆทุกคนนี่นะครับก็ได้มาทั้งหมดแปดกระบอกนะเพื่อนตอนนี้นะเป็นกล่องใหม่นะครับเขายังได้แปดกระบอกอยู่นะเพื่อนแต่นานไปไม่รู้จะได้ถึงแปดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็ได้ทำการปลด Booyah Pass มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เฮ้ยลืมรีวิวแฟชั่น <laughs> ก็มารีวิวแฟชั่นให้เพื่อนดูหน่อยกันครับก็มีในส่วนของหัวบ้าวันนะครับแล้วก็เสื้อบอลไฟแปดปีนะครับแล้วก็เซ็ตชุดนอนนะครับประมาณนี้แล้วก็หมัดโลกันหรือว่าหมัดไฟนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับหลักๆก็จะเป็นในส่วนของปืนอัพเนาะเพื่อนๆโอเคนะครับก็รีวิวครบหมดแล้วก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรเพิ่มเติมแล้ว ไอ ดี นี้มันมองโดยรวมเกินคุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยว จะแจกให้ละกันนะครับเพื่อนๆก็ แปดกระบอกขอสัก แปดสิบไลค์ไปถึงไหลแจกนะครับทุกคนมันคุ้มจริงๆนะครับขอแค่แปดสิบไลค์นั้นเพื่อนช่วยกดนะครับแปดสิบไลค์ไปแจกตอนนั้นแล้วกันนะครับโอเคนะครับทุกคนก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับทุกคนก็ยังไงนะครับอย่าลืมไปรับโค้ดกันด้วยนะครับใครได้มากน้อยอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนและที่สำคัญเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมแปดสิบไลค์นะอย่าลืมเพื่อนๆไปละ